เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เป็นยังไงบ้างครับ กับตัวเลขทางช่องเฮานี่โอ้โห เหมือนมือว่านนี่เนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่ง ว่าจับสามตัวมันเข่าตรงๆเลยนะครับ ตรงๆสามตัวเลย ก่อนอื่นกะ มาขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ การช่วยเหลือทางช่องมาขอบคุณสำหรับการ อันซอยคาอาหารแมวมาด้วยครับผมขอบคุณกับการทำบุญมาการสนับสนุนทางช่องขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีน้ำใจ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนำด้วยนะครับผม ก็อยากให้มันปังๆแบบนี้ทุกมือเลยแหละครับผมเนาะเฮาก็ลงหวยเฮาก็ต้องอยากให้มันเข้าตลอดตลอด แต่ว่าตัวเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดเด้อครับผมแต่ว่ามันก็ยาวมาหลายงวดมากแล้วล่ะครับผมสิบกว่างวดแล้วเนาะถ้ามันถ้าการติดต่อน่ะเข้าติดต่อประมาณว่าให้นับถ้าถ้านับติดต่อนะครับผม มันเข้าหลายคักแล้วแต่ว่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ามันจะเข้าให้ตลอดเนาะ ถ้าเผื่อผู้ใดยังมักตัวเลข แนวทางทั้งช่องเฮา ก็จัดไปครับจัดไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดไลค์ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับน้ำใจงามๆขอบคุณหลายๆครับ สำหรับน้ำใจทุกคนที่แบ่งปันมาให้ ขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้ใด ก็อย่าลืมทำบุญทำทานนำด้วยครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นกฐินหรือว่าใส่บาตรตอนเช้านะครับผมเนาะถ้าผู้ใด มีพระเดินผ่านใจหน้าบ้านกับบุญมาฮอดแล้วก็อย่าลืมทำบุญทำทานนำเด้อครับผม สามสีสามสีมาอยู่นำนำครับมื้อนี้เนาะสามสีขอบคุณก่อนลูกขอบคุณมากๆเลยครับผม ดูครับ ขอบคุณก่อนลูกโอ้ย ดูตัวเขาครับตัวใหญ่กินหลาย นอนลงลูก เขามานั่งให้กำลังใจครับ มาเว้าถึงตัวเลขฮานอยกันจักหน่อยก่อนครับมื้อนี้ครับ มื้อวานนี้เฮาลงให้ เด่นก็คือหกกับเก้าเนาะ มื้อวานนี้ครับส่วนฮานอยพิเศษไปแล้ว ดื้อๆอย่าลูกๆส่วนฮานอยพิเศษออกหกเก้าเจ็ดตรงๆครับตรงๆมาน้อยแรกเลย ล่างออกสองสาม แต่ทางช่องเฮา กะเอาไว้ก่อนแนะนำว่าเอาไว้ก่อนเนาะถ้าเข้าแล้วก็หยุดเอาไว้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับหวังดีด้วยความปรารถนาดี ถ้าบ่เข้าเฮาก็ต้องตามครับ ส่วนฮานอยปกติออก สี่หกเก้า ตัวแดงเฮาครับตัวเน้นเฮา มาบนรางเลยครับฮานอยปกติก็จัดเข่าบนรางเลยครับ มันออกเหมือนหมู่ว่านเลยครับหมู่ว่านนี่ออกศูนย์แปดเนาะบนรางมื้อนี้ออกหกเก้าศูนย์ ว่านก่อนแล้วก็มื้อนี้มื้อว่านนี่ออกหกเก้าเก้าหกหกเก้าหกเก้าเลยครับ ตัวเน้นตัวแดงเฮาเลยครับ ส่วน วี ไอ พี สามสองเจ็ดกับ สองสี่กับหนึ่งสี่ครับ ส่วน วี ไอ พี นี่เฮาหลุดครับแต่เฮาแนะนำถ้าเขาแล้วก็หยุดนะครับผมเนาะ กะพ่อหวยออกกะยิ้มนะครับยิ้มหมู่บ้านนี่ยิ้มยิ้มว่าเข้าสักทีนะตรงๆถ้าไผ เบิ่งบ่สุดกะถ้าไผบ่ได้บ่ได้ตามกะบ่เป็นหยังเนาะครับแต่สองตัวเฮาก็โอเคแล้วเนาะแต่ว่าเข้าสามตัวนี่มันสุดยอดแล้วครับผม มัน ถ้าไผตามมันก็ได้ทุนหลายกว่ากันน่ะเนาะ ยิ้มหวานหน่อยนึงล่ะหมู่บ้านนี่มีความสุขล่ะครับผมเนาะขอขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ แบ่งปันน้ำใจนำนะครับขอบคุณหลายๆเลยครับผม ยังยิ้มหวานอยู่นะครับจนฮอดมื้อนี้นะครับผมเนาะ มา มื้อนี้ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์แนวทางเราก็ได้คำนวณมาแล้วประจำงวดวันที่ สิบแปด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันอาทิตย์นะครับผมเนาะ มาคำนวณครับ แนวทาง คำนวณได้มือนี้ สาม คำนวณได้สามกับสองครับ ตัวเด่นเฮา สามกับสอง ตัวเด่นมา ตัวเน้นตัวแดง ให้ สามสอง สามสาม คิดว่ามือนี้มันจะมาเบิ่นนะครับผมเนาะคิดว่ามือนี้มันมีเบิ่น สามสาม สามสองกับสามสองสามสามครับตัวเน้นตัวแดง สามจับคู่มากก็จะมี สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า ตัวกันครับแปดแปด ตัวกันให้แปดแปด สามสอง สามสาม สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า แปดแปดครับ ถ้าผู้ใดมัก แนวทางเฮาก็จัดไปครับ จัดไป มักกะกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจนำเด้อครับ ให้กำลังใจกดไลค์ไปครับผม เฮาก็ต้องขอเว้าไว้ก่อนครับ ว่า ตัวเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุด ถ้าว่าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยครับ มันเข้ามาหลายงวดแล้วหวัง เป็นอย่างยิ่ง ว่ามันจะเข้าให้ทุกงวดเนาะ พี่ที่ พี่มือนี้พี่ที่เยอรมันเพิ่นไปทอดกฐิน ต้นกฐินทอด ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม สาธุ ขอให้ บุญที่เฮ็ดกฐินขอให้ถูกหวยทุกมือทุกมือนะครับผมเนาะ ให้โชคให้ลาภให้บุญหลายๆมั่งมีสีสุขครับ มา สามเฮาไปแล้วบัดนี้ มา สองครับ สองตัวเด่นเฮาอีกตัวหนึ่งคือสอง สองจับคู่มากก็จะมี สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า ตัวกันครับ ตัวกันให้ศูนย์ศูนย์ กันไว้ครับ สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า ศูนย์ศูนย์ ตัวกันเฮา มันกะหวั่นใจทุกมือเด้อครับผมหวั่นใจทุกมือเนาะ กะเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งเป็นแนวทาง ถ้าผู้ใดมักกะ ยังติดตามยังเชื่อมั่นกะจัดไปครับ จัดไป จัดไป มา วินาที เรามาจับสามตัวกันครับ ว่าเฮาช่องเฮาว่าเฮานี่เก่งตัวใดกันไว้ ว่าเก่งตัวใดว่ามัน จิมาให้นะครับผม จับสามตัวกันจักหน่อยครับ สามตัวเฮา หก สามสอง ห้า สามสาม เก้า หนึ่งสาม อีกตัวหนึ่งครับ สาม สอง ห้า นี่แหละครับผม ได้คำนวณมาให้ท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมัก จัดไปครับ ทางเชื่อมั่นอยู่ ฝากให้กำลังใจครับ ฝากให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ เพื่อเฮามาผิดเวลามันก็จะแจ้งเตือนเฮาครับ ถามสี มาขอบคุณก่อนลูก ถามสีขึ้นไปนั่งข้างบนครับ ถามสี ดูดิ หืม มาขอบคุณท่านผู้ชมกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผม